ข้อการแข่งขันฟุตบอลลาลีกาสเปนเกมคู่ระหว่างแอธเลติก บิลเบาพบเซลตาบีโก คืนวันศุกร์ที่ 10 พฤศจิกายน 2023 เวลาตี 3 ก็มีการแข่งขันฟุตบอลลาลีกาสเปนประจำฤดูกาล 2023-2024 โดยเป็นการพบกันระหว่างทีมแอธเลติก บิลเบาที่จะได้เล่นในสนามตามาเมสบาเลอาบ้านของตัวเองต้อนรับการมาเยือนของทีมเซลตาบีโกโดยที่การเจอกันครั้งล่าสุดของทั้งสองทีมนั้นเป็นทางด้านของทีมแอธเลติก บิลเบาที่เป็นฝ่ายเอาชนะเซลตาบีโก้ได้ 2-1 ในส่วนของรายละเอียดความพร้อมของทั้งสองทีมจะเป็นอย่างไรนั้นก็มาติดตามกันได้เลย มากันที่ความพร้อมของทีมเจ้าบ้านแอธเลติก บิลเบากันก่อนเลยสำหรับอันดับในตารางคะแนนปัจจุบัน พวกเขาอยู่อันดับที่ 5 ของตารางคะแนนลงสนามไปแล้ว 12 เกมเก็บชัยชนะได้ 6 เกมเสมอ 3 เกมแพ้ 3 เกมมี 21 คะแนน ในส่วนของการลงสนาม 5 เกมหลังสุดของพวกเขาจากทุกรายการนั้นก็เป็นการเก็บชัยชนะได้ 3 เกมเสมอ 1 เกมแพ้ 1 เกม การลงสนามในเกมนัดล่าสุดของพวกเขาเป็นการบุกไปเอาชนะทีมบียาเรอัลด้วยสกอร์ 3-2 ในการแข่งขันฟุตบอลลาลีกาสเปน ในส่วนของความพร้อมเรื่องของตัวผู้เล่นในเกมนัดนี้ พวกเขาก็มีผู้เล่นที่บาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนาม ประกอบไปด้วยเยลาว อัลบาเลส อันเด เอเลล่า ลาอูกาเซีย ส่วนผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงเล่นนั้นก็นำโดยอินยากี้วิลเลียม โออิฮานซานเกต นิโก้วิลเลียม กอกา กูลูเซตา มากันที่ความพร้อมของทางฝั่งทีมเยือนเซลตาบีโก้กันบ้างสำหรับอันดับในตารางคะแนนปัจจุบันพวกเขาก็อยู่อันดับที่ 18 ของตารางคะแนน ลงสนามไปแล้ว 12 เกมเก็บชัยชนะได้เพียงแค่ 1 เกมเสมอ 4 เกมและแพ้ 7 เกมมี 7 คะแนน ในส่วนของผลงาน 5 เกมหลังสุดของพวกเขาจากการลงสนามทุกรายการนั้นสามารถเก็บชัยชนะได้ 1 เกมเสมอ 2 เกมแพ้ 2 เกม โดยการลงสนามในเกมนัดล่าสุดของพวกเขานั้นเป็นการเปิดบ้านเสมอกับทีมเซบีย่า 1-1 ในการแข่งขันฟุตบอลลาลีกาสเปนสำหรับความพร้อมเรื่องของตัวผู้เล่น พวกเขานั้นก็มีผู้เล่นที่ติดโทษแบนหมดสิทธิ์ลงสนามคือเรนาโตตาเปีย และบาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนาม 2 คนคือมิไฮโล ลิสติช โจเซฟ ไอดู ส่วนผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงสนามนั้นก็นำโดย ชาตอง แบมบ้า ยาโก อัสปัส จอเกน สแตน ลาเซน สำหรับผลการแข่งขันที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในเกมนี้ก็คือแอธเลติก บิลเบาเอาชนะเซลตาบีโก้ได้ 2-0